ท่าเมื่อกี้เป็นท่าที่ทำได้คนเดียวเลย
ครับ
ครับผม
ใช้เป็นท่าส่วนตัวไม่ธรรมดา
นะฮะคือจริงๆแล้วก็คือเราคิดค้นขึ้นมาเองไหมหรือว่าไง
ก็มีจากดูแล้วก็มา apply เป็นของตัวเองบ้างครับ
ครับผมนะฮะ
นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ใช่
ครับผม
สำหรับคนที่จะริเริ่มอะไรนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ถามดีกว่าว่าทำไมถึงอยากจะมาเล่นมายากลถึงสนใจจะมาเล่นมายากล
ครับ เออ
ก็คือผมตอนเด็กๆครับเห็นการแสดงมายากลตามทีวีครับแล้วผมก็คิดว่าเออมันน่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็มันจะมีคำถามครับว่าเออทำได้ยังไง
ครับ ใช่ ถูกต้องทุกคน
พี่ๆดูแล้วงงไหมครับเมื่อก่อนผมก็งง
งงครับ
ใช่
ครับเออทำได้ยังไงนะก็กลับไปนอนไม่หลับเลยครับ
ใช่ ใช่ ครับผม
ต้องนั่งถึงจะหลับครับ
เพราะ
ฮะเออ
ไอ้น้องเขามีมุกนะ เอ้ย ยังไงต่อ
โอเค
ครับจบแล้วครับ
อ๋อพอนั่ง
จบ
ใช่ใช่ใช่หลับเลยครับบอกแล้วก็เอ้ยเราต้องไปเรียนแล้ว
ปั๊บหลับเลย
พอดีขับรถผ่านแม่แม่คุณแม่ขับครับผ่านสถาบันของอาจารย์ครับก็เลยไปเรียนครับ
ครับผม ครับผม ก็เลยไปเจออาจารย์อาจารย์ก็เลย
อ๋อ
ครับผม
บอกว่ารับน้ำอะไรดีคะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่นะเซเว่น
ใช่แต่เซเว่น
อะไรอ่ะพี่น็อตก็คือ
ไม่
ไม่ใช่อะ
สรุปแล้ว
ไม่มี
เจ้า
คือนะ
เสียงหรอกครับ
มาเถอะนะฮะน้องเห็นน้องมีความสามารถ
ใช่
ไม่
แบบนี้จริงๆแล้วมีรางวัลที่มาการันตีด้วยนะ
เออ
ครับผม
ค่ะ
เป็นรางวัลอะไรครับ
ก็มีไปตอนนั้นไปแข่งที่จีนมาครับ
ครับผม
เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับไปแข่งที่เซินเจิ้นมาครับระดับเอเชีย
ครับผม เซินเจิ้น นะฮะ
ประเภททีมกรุ๊ปครับ
นี่เลยนะคะ
มีถ้วย
อ่า
ครับผม
มีถ้วย
มีถ้วยรางวัลโชว์ด้วย
คือน้องเขาไปแข่งที่เซินเจิ้นก็เลยซื้อถ้วยนะฮะมาติดไม้ติดมือมา
นี่มีภาพด้วยมีภาพด้วยพี่น็อต
ไม่ใช่พี่น็อต
มีภาพด้วย
อันนี้จ้างที่ไทยทำครับ
น้องเขาได้รางวัล
อันนี้ไม่ใช่รางวัลโบลิ่งเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่เป็นรูปไพ่ครับเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นรูปอ๋อเป็นรูปไพ่
มือแบบนี้ถือไพ่อยู่ครับอ่
รูปรูปนี้รูป
ว้า
า
นี้
ว
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นชนะเลิศเอ็ม
นะฮะ อันนี้เป็น
บี เค Magic Contest
ชิมไวน์ ชิมไวน์ครับผม
ชิม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้แล้วตลกตลอดเลยนะเรา
อันนี้เป็นชนะเลิศ Magic Contest เอ็มบีเค
ครับผม
ครับ
ก็คือแข่งที่เมืองทอง
ครับผม
ใช่ครับห้าสัปดาห์
ครับผม
เอ็ม บี เค เป็นคนจัด
ครับผม
นะฮะอ๋อ
อ่าอันนี้ผมภูมิใจมากครับเป็น
อันนี้ใหญ่มาก
เป็นภูมิใจมาก
ถ้วยชนะเลิศครับอ่ามายากลเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยจากสมเด็จพระเทพครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมนะฮะอย่างนี้ตอนที่เราเตรียมตัวไปโชว์เนี่ยก่อนที่เราจะได้รับรางวัลมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ถือว่า
ครับ
เราเตรียมตัวยังไงหรือว่าเราเอาอะไรไปโชว์เขาบ้าง
ก็คือที่ไปโชว์นี่ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับไพ่นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีนกบ้างนิดหน่อยครับ
ครับผม
อุ้ยมีนกด้วยเหรอ
ครับผม
ทำไมอ่ะทำไมไม่ไม่
นกนกเมื่อวานเมื่อวานเบสเบสสงสัยมากนะ
อยากรู้ว่าเวลาเล่นมายากลกับ
เบสสงสัยว่าเฮ้ย
เมื่อวานนกสีชมพู
นกแบบ
ใช่ใช่เบสสงสัยว่าพี่น็อตนกมันนกจริงป่ะวะ
จริงเหรอ ถ้าเกิดว่ามี
นกจริง
จริงๆไม่
เวลา
นกจริง
ไม่ไม่ใช่นกจริงเป็นหุ่นยนต์ครับ
เป็นหุ่นยนต์พี่ก็บอกเบสไปอย่างนั้น
ครับ จริงๆเหรอครับ
จริงเหรอ
ไม่จริง
ไม่จะบอกว่าจะบอกว่ายังไง
เฮ้
เมื่อกี้ตื่นเต้นเพราะว่าพี่ชอบคนที่เกี่ยวกับนกเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตไงใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะถามก็คือได้รางวัลมาเยอะขนาดเนี้ยที่บอกไปนะคะน้องก็เพิ่งอายุสิบเจ็ดปีแล้วแบ่งแบ่ง
อ่า ครับ ครับผมไม่คิดจะขัดถ้วยบ้างเหรอใช่ไหมที่จะถาม
อยู่มาตั้งสิบเจ็ดปีเนี่ยไม่คิดจะขัดบ้างเหรออย่างนี้เหรอไม่
ไม่ใช่ ครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่
จะบอกว่าเด็กอยู่เลยเนี่ยแบ่งเวลายังไงคะเพราะว่าเออเป็นทั้งต้องมีเวลา
ยังไง
เยาวชน
ซ้อมด้วยอ่ะแล้วก็ต้อง
ครับ
อ่า
เรียนหนังสือด้วยแบ่งเวลายังไง
ก็จะใช้เวลาฝึกซ้อมหลังเลิกเรียนครับผมแล้วก็มายากลเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างเช่นแบบผมเดินไปตอนพักเที่ยงก็เล่นให้เพื่อนดูได้ก็เป็นการฝึกซ้อม
ครับผม อืม
อ๋อจริง
ในตัวด้วย
อ่าใช่
จริงจริงจ
อ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น
ริงจริง
ในเมื่อพูดถึงเรื่องใกล้ตัว
เลย ครับผม
ครับ
โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเอาอะไรใกล้ตัวมาเล่นได้
อ๋อได้เลยครับ อือหือพูดถึงเดี๋ยว
เอาอย่างอย่างรายการของเราเออใช้กับกระป๋องเป๊ปซี่อะไรอย่างงี้ได้ไหม
อ่าได้ครับ
อุ้ย
อ่าโอ้โหมาเลยนะฮะ
อ่า
มีแบบที่
พอดีอันนี้เป็นเป๊ปซี่ที่โชว์ไว้กินหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะหมดแล้ว
พูดไม่ไม่พูดต้องพูดใหม่พูดว่าเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
อ่ะถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ yeah
สี่
เป๊ปซี่
ถูกต้อง
yeah
โอเคครับ
อันนี้อันนี้เน่าแล้วด้วยนะเพิ่งกินหมด
โอเคครับ โอเคครับจับตาดูที่กระป๋องเป๊ปซี่
ครับผม จับตาดูที่กระป๋อง
แล้วเล่นทุกคน
โอเคครับ
ใช่ แล้วมันจะตลกไหมเนี่ย
เป็นพื้นฐาน
ใช่ใช่
โอเคครับดูนะครับ
ครับผมยังไงฮะ
กระป๋องที่บุบสลายแบบนี้
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนเลยเป็นกระป๋องที่ด้านหลังฉากเลยนะฮะ
ใช่ครับจับตาดูดีครับพี่ไม่จับตากันครับ
ครับผมจับตาครับ
ค่ะ
จับตาดูดีนะครับ
พี่พี่จับพริบตาได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
กลัว
เอาละครับเอาละครับ
กลัว
ไม่ไม่ไม่ครับปลอดภัยปลอดภัยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
จะระเบิดไหมฮะ เฮ้ยเฮ้ยกระป๋องกระป๋องมันมันเริ่ม
เฮ้ย
อ่
เริ่ม
กระป๋องมัน
ามันจะเริ่มปีกกลับมาเป็นเหมือนเดิมคราวนี้
ครับผม
ไอ้ฝากระป๋องที่เปิดอยู่ครับผมเอามือลูบรบกวนเป่าหน่อยครับ เป่าเป่าที่กระป๋องครับโอเคครับก็จะเป็นแบบนี้คราวนี้มีแก้วไหมครับเรามากินโอ้โห
อ๋ออ๋อบอก เฮ้ย ไม่มีเนี่ย
เอาแก้วดีกว่าครับอ่ากินได้เลยครับทานโชว์เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ทานทานโชว์เลยครับ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เพิ่งเล่นคนที่แล้วเพิ่งอยู่โรงพยาบาลนะครับ
พี่ทาน
เอ้ย
ทานได้ครับทานได้ครับ
อ่ะได้ได้
อ่า
อืม รสชาติ Pepsi เต็มที่ให้เราเห็นจริงเลย
เป๊ปซี่นี่เยี่ยมจริงๆครับ
เยี่ยมจริงๆเลยคุณเล่นเต็มที่มากเลย
ครับผม ครับผมนะฮะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ทำได้ยังไงนะฮะอันนี้ใช้หลักการเดียวกับลูกปิงปองใช่ไหมฮะลูกปิงปองพอแตกปั๊บเอาไปแช่น้ำร้อน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น้องก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เป็นมายากล
เป็นมายากลนะฮะ
อ่า
น่าสนใจมาก
ใช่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 
ครับผมเจ๋งมากเจ๋งมากนะฮะ
เมื่อถามเมื่อกี้วันเคยถามถึงจุดเริ่มต้นว่า
เจ๋งครับ
ครับ
ทำไม
ครับ
แต่ถึงถามถึงปลายทางบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงสิพี่แป๊บนึงสิแป๊บนึงสิเขาเรื่องมาแล้วเราอ่ะ
อืม ดื่มน้ำไหมยังไม่ดื่มครับ อ่าอ่านะ ครับครับ
ใช่ใช่เอาแต่เล่นนะ
วันนี้เอาแต่เล่นวันนี้เอาแต่เล่น
ครับเอาแต่เล่นครับ
ยังไงครับ
จุดหมายปลายทางของการเล่นมายากลคิดว่าจะเล่นยังไงครับ
ครับ
คืออะไรครับ
คือเราจะเล่นไปถึงไหนไง
จุดหมายปลายทาง
อ๋อผมผมก็
เราจะเล่นถึงระดับไหนเราจะ
คิดว่าผมก็จะพัฒนา
คือเราจะเล่นถึงหน้าปากซอยหรือเล่นไปถึงชั้นสามอะไรอย่างงี้ก็
ชั้นหนึ่งแล้วกันครับ
ชั้นหนึ่งนะ
ครับเพราะว่าชั้นสามเมื่อยครับ
เอาหัวมานี่สิ
อ่ะยังไง
ก็คิดว่าจะเล่นไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเป็นเป็นงานอดิเรกแล้วก็เรียนเรื่องเรียนก็ต้องควบคู่กันไปด้วยครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับผม
นะฮะอ่ะถือว่าเป็นเป็นเป็นเป้าหมายที่ดีแล้วกันนะฮะของน้องนั่นเองนะฮะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนแล้วกันถ้าสมมติว่าน้องคนไหนอยากจะเล่นมายากลหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
คือตอนนี้เริ่มเล่นเป็นแล้วแต่แบบท้อเอ๊ะกลนี้อาจจะยากเกินไปทำไม่ได้ทำยังไงดีครับมีเทคนิค
อ๋อ ก็อยากให้พยายามฝึกฝนครับอย่าไปท้อกับมันไม่จำเป็นต้องมายากลนะครับอาจจะเป็นเต้นบัลเล่หรือว่าดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ใช้ความสามารถที่มีให้เป็นประโยชน์ครับผม
ครับ ครับผม นะฮะ
แล้วก็มีเรื่องอยากสำคัญครับคือว่า
ครับผม
จะมีงานมายากลครับชื่องานว่ารวมพลคนรักมายากล
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่แน่นอน
ครับผมที่โรงแรมชาลีน่าปรินเซสครับผมว่างไปเจอกันได้ครับ
ครับผมตุลานี้ครับผมฮะ
เยี่ยมครับไปไหมเราอ่ะ
ครับผม นะฮะ ไปดิ
ไปครับไปครับ
ไง
หรือว่ารายละเอียดถ้าสมมติว่าอยากจะเรียนกับอาจารย์มามาด้า
ครับ
เว็บไซต์เป็นไงฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อะคาเดมี่ออฟเมจิคอล ดอท คอม ครับ
แน่ งานรู้งานไหมรู้งานไหม
ท่องมาแปดแปดวันแล้วครับ
แปดวันนะฮะยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
อะไรอ่ะเนี่ยวันนี้เนี่ยขอบคุณน้องแบงค์ด้วยนะที่มาสร้างสีสันให้รายการเรานะคะ
ครับ
ใช่
ขอบคุณ
ครับ
แล้ว
มากค่
ผมขอบคุณน้องแบงค์
ขอบ
ะ
ครับ
ครับผมครับ
คุณครับ
ครับผม
ว่างๆก็มาสอนพวกเราบ้างอะไร
อ่าเดี๋ยวยืนด้วยกันตรงนี้เลยครับผม
ใช่ ใช่ก่อนไปเรามีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆเนี่ยติดตาม Bang Channel ของเรามาเราจะมี
อืม
rerun เสมอ
อ่าใช่เคยเคยดูไหม
ไม่ว่าจะเป็นรายการ Five Live ไม่ว่าจะเป็นโอ
ครับผม
ไอ ซี หรือไม่ว่าจะเป็น
อืม โอไอซีใช่โอ้สิถูกต้อง
รถโรงเรียน โอไอซีถูกถูกต้อง
นะฮะอ่าแต่ตอนนี้เขาได้ชิงรางวัลใช่ไหม
วันนี้ ใช่พิธีกรรายการ
ยังไง
Five Live ครับ
ครับผม
ขั้นเทพจริงๆพวกพี่เขา
ขั้นเทพถูกต้อง
กับนิตยสารสุดสัปดาห์ Young and Smart Vote สองพันเก้า นั่นเองครับ
ครับผม
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรักพิธีกรรายการ
ครับ
Five Live หรือรักรายการของพวกเราเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ส่งไปโหวตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สุดสัปดาห์ ดอท คอม ครับ
นะฮะและนอกจากนี้ครับนอกจากที่จะเป็นรายการของ
นะฮะ
Five Live แล้วนะฮะยังมีอีกหนึ่งรายการที่ถือว่าเป็นรายการที่เจ๋งมากๆเลย
อืม
นั่นก็คือรายการรถโรงเรียนนั่นเองครับตอนนี้เขาเข้าชิงรางวัลทีวีเหมือนกันนะฮะสาขาสุดชีตนั่นเองนะฮะจากรางวัล Cheat Award Cheat Super Style สองพันเก้า นั่นเองนะฮะคือน้องๆเนี่ยอยากจะร่วมโหวตสงสัยว่าทำยังไงเหมือนน้องว่าเอ๊ะจะเล่นมายากลที่เขาเล่นได้สงสัยเกิดคำถามขึ้น
ค่ะ
อ่า
นะฮะทำได้ง่ายๆครับโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ เอ็น สี่ นะฮะแล้วก็ส่งไปที่ สี่ หก เก้า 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 ศูนย์ นะฮะและนอกจากนี้คนที่โหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มากด้วยจะได้รับของรางวัลไปด้วย
จะได้รับของรางวัลด้วย
อ๋อได้ของติดไม้ติดมือกลับไปแต่อีกอย่างหนึ่งต้องโปรโมทให้เลยนะก็ถือว่าพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ ถูกต้องครับผม ครับผม ครับผมใครครับ
ไม่ใช่มันบอกว่าพี่ว่านเนี่ยนะคะกำลังจะเออไม่ใช่ค่ะจะบอกว่าพี่น็อตเนี่ยนะคะพี่น็อตของเราเนี่ยนะคะเขาก็ได้ติดติดติดเข้าไปในห้าสิบหนุ่มโสดปีสองพันเก้าจากนิตยสารคลีโอนะคะยังไงถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้พี่น็อตต้องทำยังไง
ผิดผิด คิว ถูกต้อง ง่ายมากๆครับมีสี่ช่องทางด้วยกันนะฮะช่องทางที่หนึ่งครับส่ง เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ อี บี เว้นวรรคนะฮะตามด้วยหมายเลขสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ส่งไปที่
ค่ะ
สี่ แปด สอง ห้า สาม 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 นั่นเองครับหรือว่าจะโทรเข้าไปนะฮะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตัดคูปองนะฮะคือซื้อนิตยสารครีโอมาตัดคูปองปั๊บแล้วก็ส่งไปที่
ค่ะ
ที่อยู่ของครีโอนั่นเองนะฮะส่ง
อ๋อ โอเ
สิ
เชียร์เบอร์สามสิบเอ็ด
ค
ถูกสิ
นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นช่องทางสุดท้ายครับเข้าไปที่เว็บนะฮะ
ค่ะ
lifestyle dot msn dot th dot dot เดี๋ยวนะขอขออีกที lifestyle dot th dot msn dot com นั่นเองครับผมนะฮะ
จ้ายังไง
ถูกต้องครับเขาเรียกอันดับ
สี่ช่องทางด้วยกัน
ก็
หนึ่งเลยเขาเรียกอันดับหนึ่งเลยยกถ้วยให้
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมโหวตให้พี่น็อตด้วยนะคะ
วันนี้
หมายเลขสามสิบเอ็ดนั่นเองครับผมว่า
ใช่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 
ถูกต้องครับวันนี้เลิกไปกับความเขาเรียกของพี่น็อตครับ
ค่ะ
ครับผม
พี่จริงๆหมดเวลาแล้ว
ครับผมต้องขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยละกันครับขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ะ
ลาง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่สิ
ใช่ค่ะยัง
ครับผมอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบได้ได้ใหม่แล้วกันนะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มตรงครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Keep moving on the floor. Do your thing and run it. Wanna see about it. We can be about it. Ain't no stress about it.